ชี้ อันนี้ มันเป็นเขตหรือว่าเขต
เป็นมณฑล
ทั้งหมด มันรวมเขาบอกแกบอกว่าเปรียบเทียบแล้วมันรวมทั้งหมดอ่ะมันรวม
เออ
약 오백 미터 전방에서 과속에
ทั้งหมดอ่ะอย่าง เชียงกิโดงนี้มันเป็น
เป็นมณฑลไป
주의하십시오.
อ่าเป็นมณฑลเป็นคือจังจังหวัดหนองคายมันไปถึงฮอด
เราสิ
เอ่อ จังไดล่ะเซกาอหย่าง
약 사백 미터
เออ
มันก็ไก่มันไปแล้วล่ะจังหวัดหนองคาย
전방에서 과속에 주의하십시오.
ถ้าก็คือว่าว่าจังหวัด
ให้ว่าเอาภาคเหนือตอนสมมติว่าภาคเหนือตอนบนมันสิรวมเลยหนองคายอุดรขอนแก่น
잠시 후 과속에 주의하십시오.
จ้าจ้าประมาณเออจ้าจ้าจ้าประมาณนั้นน่ะเขาเอิ้นหยังไงนะบ้านเขาน่ะ
หนองบัว หนองคายให้รวมกันจังซี่ เขาเอิ้นไอ้เขา
ภาษาไทยอ่ะแต่เราหูอยู่ภาษาเกาหลีแต่ภาษาไทย
เขารับ
บอกว่า
ภาคเหนือตอนบนภาค
ภาคเหนือตอน
ภาคเหนือตอนล่างจังซี่
อ่าใช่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 
ภาคเหนือตอนล่างก็สิมีไอ้ ไอ้อุบลศรีสะเกษสุรินทร์โคราชจังซี่เออ
จ้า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  นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละเพราะว่าอันซานซีนั่นก็อยู่เคียงกิโดคือกันนี่
เออ
เขาอยู่น่ะอันซานซี Gwangju ซี
อืม
เออ Gwangju ซีแม่นละแม่นละ เราก็เลยตีความหมายว่าเป็น
อืม
อันนี้สารนำน้ำโดนกันคือกันภาคภาค ภาคใต้เหนืออหย่างภาคเหนือใต้กลาง
อ่า
มันรวม สารนำ
รวม 전라남도. 이게 Gwangju도 들어가고 화순 뭐
อ่า对
여수 다 전라남도 들어가 그 안에 있어요.
아, 알았어. 이해해서 지금 이해해서 우리
ยอซูกับเซจูนี่ คนละที่คนคนละหม่องแม่นบ่ ยอยอซูกับเป็นเซเซจูน่ะ
ถึงคนละที่เซจูซึ่งคือเซจูดูมันเป็น
전방에 사고 다발
เกาะ แต่ยอซูนี่มันอยู่ในเขต
เออ พื้นพื้นดินใหญ่
ยอ จ้ะ เป็นคือกันกับชลนามโดนี่ล่ะ
아빠, 아빠,
อื
광주 가면서 우리
ม
คือกันกับแกงกิโดล่ะยอซู
옛날
เออเออ
그 학원도 가고.
โอ้หมู
เออเนี่ยอันที่เอาจิจัดอัน ถ้าป้าบอกว่าจะจัดอันสงกรานต์คือกันพวกที่ตะวันมีแต่พวกร้านค้าเขารวมตัวกัน
โอ้บ่บ่มีวัด
บัดนี้ จ้ะ เพราะว่าบอกให้ เขาอยากได้นักร้องนะบอกเลยเลยบอกบอกเลย
โอ้ที่ ที่คุยกันเมื่อวานเนี่ย
จ้าจ้าจ้าเลยบอกว่ามันกับแมนว่าได้ไหมไงเพิ่นก็ต้องมี
약 이 킬로미터 전방에
เผื่อคำว่าสั่นคิดว่าสิว่าได้คือ
반월 아이씨에서 방향으로 고속도로 출구입니다.
ได้ได้เอาคุยให้เลยว่า วันนี้มันก็จ่อแล้วเขาจัดวันที่ยี่สิบแปดตรงกับ เซจูนี่โอ้ยม่วนไง แต่ว่าไอ้จูเลียคนที่เขาบริหารเขาว่าอยู่ดีล่ะ
ว่า
ว่าก็เลยบอกว่าเออเรื่องพัดเดี๋ยว จัดการให้ก็เลยว่าที่เขาสิเฮ็ดนี้จากปากบาทคือกันล่ะ
เออ
เรายังมาบอก
บงชมพูบ่
อือชมพู
เออชมพู
มันสิอยู่อั่น
약 일 킬로미터 전방에 팔월 아이씨에서
อยู่ใกล้โซลพุ่นบ่
บ่ไป จ้าทั้งเพื่อน
방향으로 고속도로 출구입니다.
ที่ว่าขายของไอ้เดีย ท่าน
อ๋อ
เขาพัดดิพัดหมอโตหมอโตหมอโตจนพ่อใหญ่ลีจนแล่นกลับมาเมืองกลับมาอันนี้มาเอาหมอหุงเขานะ
<laughs>
ตีรถกลับมาอ่านซานมาเอาหมอหุงเขาไป โอ้ยม่วนกันนะ
약 오백 미터 전방에
แต่วันบ่พากันม่วนเลยพวกนั้น
팔월 아이씨에서 우측 방향으로 고속도로
เคยไปขายของดีๆแล้วมางานนี้งานแรกมันบ่ได้ขาย
เอ
출구입니다.
อ
약 삼백 미터 전방에 팔월 아이씨.